ตอนนี้จะได้เวลาเราแล้วนะครับ
อีกแล้วครับ
พ่อคอหัวปลา
หิวแล้วหิวแล้ว
ข้าวนะครับช่วงรอปลานะครับ เป็นเมนูส้มตำทะเลนะครับ
ส้มตำตังเกเขาเรียก
ช่วงลำตังเก
ครับ
ส่วนนู้นก็จะเป็น หม้อต้มนะครับหม้อต้มยำนะครับ
นี่ให้เขาลงเรียนมาลงเลยก็ได้นะ ดูข้าวแล้ว
ว้าว แถว ก็เป็นหม้อนะครับ จิ้มแจ่วนะครับ ผักนะครับ มากินด้วยกันครับตอนนี้เมนูส้มตำต่อนะครับ ส้มตำตังเกครับ ลูกเขาบอก
นี่นะ หาเลย
ครับ
ไม่ทำไมกิน ต้องมีโซ่ของนาง
นะครับกินข้าวกันครับบรรยากาศ อย่าให้เรา
โอ้แล้วก็บักแตงโม
ข้าวผักมา
ของหวาน
ก่อสร้าง
นะครับมากินข้าวกันครับ
อ้าวช้อนไม่ครบคนเหรอ
ไม่ อย่างนั้นแหละตั้งกลางเลยใช่ใช่จานทัวเลยไม่เป็นไรหรอก ครบดิ
ถ้าใครต้องไปโซะเปล่าไม่ใช่
ครบดิ
ตัก
มีสองอันเปล่าช้อนอ่ะ
ไอ้ถ้วยใหญ่ไปเลยฮะ เดี๋ยวเอาให้ถ้วยใหญ่มีเหรอ
เมื่อกี้ครบแล้ว ได้แล้ว
ตักข้าวได้
ถ้วยใหญ่ไง
ฮะ มีไม่ใช่เหรอ
เออตักแบ่งมันไงตักทั้งนู้นละโอ้ทั้งนู้นอยู่ใกล้ตักมาวางนี่นะ
ถึงป่ะล่ะ
ไม่มีช้อนตักอะ
แก
โอ้มีแมลงสาบด้วย
นะครับ
เอาไปแก้ว
ผักเราไหน
ทีเด็ดทีเด็ด
ผักในตะกร้านะ
ครับ
วางต้นเหี่ยวหมดแล้ว
มากินข้าวกันครับ ไงนะกินข้าวอยู่ที่ทาง
ข้าวไปแก้วอ่ะ
เอาเลย
มันยังไม่ได้ตักอ่ะ
เอาสักนิดนึง หิวหิวหิว
อ๋อ นี่ ครับส้มตำ
ตามอัตภาพ
กลางเลไม่ได้หากินง่ายๆนะเนี่ยส้มตำ ครับ
เห็นผักเลยอยากกิน
แมว
กินข้าวเสร็จก็จะนอน
หิว
ข้าวครับ
ลูกสาวกำนัน
ไม่แตงนมใบ
อร่อยไหมโอ อร่อยไหม เรียกอีแม่กินข้าวดิอีแม่อีพ่อกินข้าวดิ เอาเร็ว เรียก FC ทางบ้านเรากินข้าวดิอีพ่ออีแม่กินข้าว เร็วๆ
อืม
วิวก็อย่างนั้นใช่ไหม
อืม
เอ้าเรือลอยมาหากวด
อืม อย่าง ครับปล่อยลอยสายไว้นะครับแล้วก็นั่งกินข้าวกันนะครับเผื่อได้วิ่งนะครับ
โอ้กินข้าวเร็วกว่าทุกวัน ปกติบ่ายสองบ่ายสามถึงขั้นเป็นลมเลย
เขาได้ดิ นี่ โล่งเลยเนี่ยเมาเรือ มาครับมา
อืม อร่อย อืม โอ้ยคนสมบูรณ์เท่าไหร่เลยตามมีตามเกิด
นี่แหละ
มีอะไรหยิบจับใส่อย่างเดียว
แจ๋ว ใส่อีกสัก20 เมตรแจ๋วเลยนะ
ไม่เผ็ดเลยใส่
ไม่ต้องกินกันแล้วนะ <laughs> นาโดชอบนาโด
แล้วเราปล่อยแค่นี้เหรอ
ว่าเรือมันไหลเข้ามา
นั่นเดินไปเดี๋ยวเขาลอยไปใหม่ อะไรมันจะมีความสุขขนาดนี้ ตัวเดียวเต็มเลย
กลับด้านนะกู
นะ นี่เขาไม่กลับ ไม่ทันแล้ว ตามตำราเขาห้ามกลับ
ห้ามกลับ
ใจไปใจมาหมด
ยกนี่
นี่ครับห้ามกลับยกทั้งตัวเลยครับ
แจ๋ว
แจ๋ว หนุกหนาน ขาดท่อนแล้วกลับที่นี่ ขาดท่อนแล้ว
อ้าวกินเยอะ
กินเยอะ
ตอนนี้กินไม่
อุ้ย
อร่อย
บอกแล้วเขาขนข้าวมาเยอะเขามีแผน นี่แก้ว
เดี๋ยวผลมาอีก
<laughs> นะครับ
ก็ใส่ไว้
โอ้แซ่บหลาย ไทยเมืองเลย
กินข้าวกับเมียยังไม่อร่อยเท่านี้เนาะ ฮะอื้อน่ะสิไม่ใครอื้อเลย
ไม่มีใครอื้อเลยกลัวกลับบ้านกลัวกลับบ้านนะอดข้าวอ่ะ
<laughs>
น้ำพริกครับน้ำพริกลงเรือ เฮ้ย น้ำพริกจังเก
สังเกตครับมีอะไรก็ใส่แล้วใช่เท่าที่มี คนเยอะมากเลย ทั้งปลาคน ข้าวไหมลูก เอาไหมอันนี้หนึ่งถุงพ่อ เอ็มละ
กินเยอะ
เดี๋ยวมันหิวอีกเพราะตอนนี้มันกินเร็วปกตินั่นเราบ่ายสองเนาะแฟ
โอ้ยจนมือสั่นก็ไม่ไหวแล้วมั้ง
วายผมขโมยขนมไตกินครับไตขนมนะครับครับกินเลยแล้ว วันนี้กิน
ป๋าไม่ได้ฮะไม่ยอมกินข้าวอ่ะ
ทำไว้งี้ก่อนดิเวลาคนหิวมันจะมีคนหิวอีก ปลาป่นนี่ปลาต้มนะไม่ใช่ปลาหมด
จะรอดไหม ครับ
เอ็มไม่เหี่ยวเอ็ม
ครับเราก็จะปล่อยเวลาตรงนี้ไปกับ กินข้าวให้อิ่มก่อน นะครับอ่ะกินไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงตกปลาในช่วงต่อไปนะครับ